สวัสดีครับ ผมนายนินนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้ไปธุระข้างนอกมาครับ บังเอิญไปเจอต้นโพ นะครับ นี่ผม ไปดึงมันมานะครับ ได้มาสองได้มาสองกิ่ง นะสองต้นนั่นแหละนะ คือมันข้างขึ้นอยู่ข้างกำแพงในซอยเลยครับ ไม่มีเจ้าของแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปขุดหรือไปดึงต้องดูให้ดีนะครับ ว่าไม่ได้ไปลุกล้ำที่เขานะครับ เดี๋ยวเขา แจ้งข้อหาลักทรัพย์เอาได้ พอดีผมไปเจออยู่ ในซอยมันขึ้นข้างกำแพงนะ ไปดึงมาเนี่ย สวยเลยเห็นไหม นี่แล้วก็ อันนี้นะครับ จริงๆมันยาวเฟื้อยเลยนะ ยอดมันยาวเลย แต่ว่าผมตัดออกไปแล้วยอดเพื่อให้มันขนขึ้นรถได้ง่าย ๆ นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาเลื่อยรากออกนะครับ รากมันยาวไปนะอ่ะมาเลื่อยเลย เพื่อจะเอาลงกระถาง ปัญหาคือกระถางมันลงไม่ได้นะครับ ยาวไป ก็ต้องเลื่อยก่อน มันขึ้นอยู่ข้างกำแพงนะครับ ดินแทบจะไม่มีเลย มันก็ยังขึ้นได้ ว่าเอามาทำบอนไซซะเลย เล็มใบออกด้วยนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ ผมจะเหลือใบไว้ประมาณสัก นิดเดียว นะครับ เพื่อลดการคายน้ำของเขา โอเค มียางนะครับ ต้องระวังยางนิดนึงนะ บางคนแพ้อย่างที่บอกไปนะครับ ใครไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร อ่ะ อีกกิ่งนึง มันต้นมันมาแบบนี้ใช่ไหม นี่คือรากมัน เดี๋ยวเอาส่วนนี้ออกสักหน่อย นี่ กลายเป็นป่ารากเดียว <laughs> อ่ะ มาดูกระถางสิอันไหนเหมาะ อันนี้เดี๋ยวเอาออกดีกว่าทำเป็นอีกต้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ ลองดู อ่ะแยกล่าง จากตอใหญ่ๆเมื่อกี้ทำให้มันเป็นสองต้น มีรากติดมาด้วยคิดว่าน่าจะรอดนะครับลองดูนะเออก็ได้เป็นโคนคู่เลย เอ่อพวก ไซ โพไซไกลกลางอย่าเอาลงดินนะครับพยายามมาลงกระถางนะไม่งั้นพอโตๆไปแล้วรากมันจะชอน พอชอนไปโดนมันไปแหลกเลยนะครับคือรากมันไปไกลมาก มันจะทำให้บ้านพังได้นะครับอย่าเอาลงดินนะนี่ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่กระถางอันนี้ นะครับ เดี๋ยวไปเตรียมดิน โอเคเตรียมกระถางมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ รองพื้นกระถางด้วย ก็จะมีกาบมะพร้าวนะครับล่างสุดถัดขึ้นมาก็จะเป็นถ่านหุงต้มนิดหน่อยแล้วก็มะพร้าวสับใหญ่ อ่ะประมาณนี้หรือจะมีเศษกระถางดินเผาแตกๆใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับพวกนี้จะทำให้อ่ากรอง ไม่ให้เวลาเรารดน้ำแล้ววัสดุปลูกมันไหลออกไปข้างล่างนะครับนะ ไม่งั้นพอถ้าไม่ถ้าไม่ใส่พวกนี้กันไว้เนี่ยบางทีเรารดน้ำเนี่ยบางทีวัสดุปลูกมันก็ไหลตามน้ำออกไปนะครับนะแล้วว่าอ่าอย่างถ่านหุงข้าวเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนนะครับก็จะมีสาร อ่าสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุที่ต้นต้นไม้ต้องการด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ดินโปร่งนะครับร่วนซุย ส่วนมะพร้าวนี่ก็ทำให้กักเก็บความชื้นได้ดีมากขึ้นนะครับอ่าแล้วทีนี้ผมก็จะใส่ผงสตาร์เกิลจีนะครับ นะผงสตาร์เกิลจีแบบนี้นะครับหลักๆก็กันแมลงนะครับ หนึ่ง หนึ่งหลุมปลูกหรือว่าหนึ่งกระถางต่อหนึ่งช้อนนะครับ นะก็กันพวกเพลี้ยครับนะ ผม ใช้ จนรู้สึกว่ามัน มันดีต่อต้นไม้ผมนะผมก็เลยใส่ นะครับ ไม่ต้องมาห่วงเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงกัดกินน้ำเลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ต้นไม้อยู่สวยกับเราได้นานขึ้นใครอยากรู้คุณสมบัติแบบละเอียดก็ Google เลยครับหรือใน YouTube ก็มีนะลอง search ดูนะครับผงกันแมลงสตาร์เกิลจี ก็เป็นสารเคมีนะครับ ชนิดหนึ่ง ใช้กับ หลักๆเขาก็ใช้กับพืชผักสวนครัวพืชผลนะครับที่เอาไว้ทานแต่ว่าอันนี้ผมจะใช้กับ ไม้บอนไซผมนี่แหละ นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็โรย ไม่ใช่โรยโรยออสโมโคสนิดหน่อย หรือว่าปุ๋ยละลายช้านะครับ อันนี้จะโรยหรือไม่โรยก็ได้นะครับเพราะว่า จริงๆผมใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วด้วย นะปุ๋ยคอกแบบเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ ใส่ลงไป อ่ะทีนี้ก็มาใส่ดิน ดินที่ใช้ก็เป็นดินผสม อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับแล้วก็มาผสมหมักไว้แล้วก็ เป็นดินหมักเองนะครับแล้วก็ใช้กับใบก้ามปูที่หมักเองมาผสมกันอีกทีหนึ่งอัตราส่วนนะครับดิน ดินเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ใบก้ามปู ใบก้ามปูประมาณเอ้ยดิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะครับส่วนใหญ่จะเป็นใบก้ามปูนะ นะครับจัดให้ จัดให้สวยงามนะครับให้รากมันลงไปในดินนะครับบางทีมันมีช่องว่างอะไรเงี้ยผมก็เอาปุ๋ยอัดเข้าไป นะครับหรือหาเศษ ไม้อะไรก็ได้ยัดเข้าไปนะครับ ให้มัน มีลดช่องว่างของมันเสร็จแล้วผมก็เอาดินกลบ หมกตอไปเลยนะครับหมกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว พอมันแข็งแรงดีแล้วค่อยขุดตอมันขึ้นมา ดูความสวยงามนะครับโชว์มันตอนนี้ก็ เอาให้รอดก่อน แต่น่าจะรอดครับโพพวกนี้ขนาด อยู่ข้างกำแพงดินนิดเดียวมันยังขึ้นได้เลย นะครับแล้วนี่ได้ปุ๋ยได้ดินดีๆอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โหนี่อาจจะไม่รอดไม่ใช่รอดสิแหม อ่ะหนึ่งกระถางเสร็จ มา ตอนนี้ที่แยกออกมา พยายามกดด้านข้างนะครับกดด้านข้าง นะเอาให้แน่นพอประมาณนะครับพอกดด้านข้างเดี๋ยวด้านในมันจะแน่นเข้าไปอีก นะครับ อ่ะแล้วก็เคาะนิดนึงเพื่อให้มันลงไป ในช่องว่างด้านล่างนะครับ หรือจะเอาไม้ตะเกียบอะไรก็ได้เสียบข้างๆนะครับเพื่อให้ดินมันลงไปข้างล่าง ปุ๋ยเคมีผมไม่ค่อยใช้นะ เพราะมันจะทำให้ ระยะหนึ่งเนี่ยดินจะแข็งเลยครับเป็นดินดานเลยนะ แล้วก็ดินเสียนะครับ วางเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ ใบออก เล็มเลยปั๊บ อย่าเอาลงดินนะครับระวังอย่างที่บอกไปแล้วนะครับต้นโพเนี่ย เผลอๆเนี่ยราก ชอนชัย กำแพงเละเทะ ทำบ้านพังมาหลายหลัง อันนี้ผมเอาลงกระถางนะเพื่อความเลี้ยงไว้น่ารักน่ารักนะครับ หมกไปก่อนนะครับ ให้เขาแตกรากเพิ่มด้วย เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปรดน้ำกัน อ่ะรดน้ำนะครับรดให้ชุ่มชุ่มไปเลยนะครับ จนมันออกก้นกระถางพอออกก้นกระถางก็รดต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้ต้นไม้ได้รับความชุ่มชื้นมากๆนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรรอดูการเจริญเติบโตนะครับสักประมาณสิบวันค่อยขยับออกไปโดนแดดนะครับหรืออย่างน้อยเจ็ดวันนะ นะเราจะดูว่าต้นไม้มัน มีการเจริญเติบโตเขาก็เริ่มแตกใบขึ้นมาใหม่นะครับแตก หน่อแตกตาขึ้นมาใหม่นะเราจะเห็นเองนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับเขาไปโดนแดดนะครับพวกนี้เป็นโพเนี่ยมันเป็นไม้ที่ชอบแดดนะ อ่ะแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ บอนไซต้นโพขุด ไม่ใช่ขุดอันนี้ดึงมานะครับ ทำสวนปะล่ะแม่ฉันทำสวน